มาดูคลิปนี้นะครับ ก็เป็นช่างซ่อมโบราณสถานของเขมร เขาบอกว่า การบูรณะปราสาทในจังหวัดเสียมเรียบของเขมร ไม่รู้ปราสาทอะไรนะครับ อยู่ที่เสียมเรียบในเขมร ในคลิปเนี้ยเขากำลังซ่อมบูรณะบำรุงปราสาทอยู่ ช่างแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ช่างไทยช่างเขมร ทุกคนสังเกตดู ชาวเน็ตเขาเอามาเปรียบเทียบใน TikTok หรือว่าใน Facebook ช่างเขมรกับช่างไทยอ่ะฝีมือมันต่างกันอยู่แล้ว ของเราเนี่ยมันจะดูดีกว่า แต่ของเขมรน่ะมันจะลงทะเล ก็ดูง่ายๆนะครับ คือมันคนละเลเวลนะ ของไทยเนี่ยเลเวลสูงสุดยอด ของเขมรเนี่ยเลเวลจะต่ำลงหน่อย คือไม่รู้นะ ผมมองช่างเขมรน่ะ มันก็เป็นฝีมือของเขาบ้านของเขา เขาก็จะทำแบบนั้น ของเราเราก็ทำแบบนี้ คือมันต่างกันอยู่แล้วนะครับ ความสวยงามเนี่ยก็แล้วแต่เขาจะมองกันนะ แต่สำหรับพวกเราเราเนี่ยมองของเขมรน่ะ มันไม่ผ่านครับ ของเราเนี่ยสวยสุดยอด แต่ถ้าเราไปมองของเขมรที่เขาทำรูปปั้นรูปอะไรเนี่ย คือมันไม่ผ่านครับ เหมือนเด็กหัดปั้นนะว่างั้นเถอะนะ นี่คือการบูรณะปราสาทของเขานะครับ ก็ช่างฝีมือบ้านเขาแหละนะครับ ก็ไม่อยากจะไปว่าอะไรเขามากมาย ฝีมือแต่ละบ้านแต่ละประเทศมันก็ไม่เหมือนกัน